รับรองได้ต้องสนุกเลยนะ
พี่เอ
เฮ้ยมากันได้ไงเนี่ย
อ้าว
มาเที่ยวเหรอ
แล้ว ตรงมาราชบุรีอ่ะ ถ้าจะมาพักที่เนี่ยอยู่อยู่ตรงไหนอ่ะ
โหที่นี่เลย รีสอร์ทแห่งแรกของอำเภอบ้านโป่งอรรถรสรีสอร์ทเดี๋ยววันนี้นะจะพาไปเที่ยวไปกินของอร่อ้ยไปได้คุยกับคุณอารับรองสนุกแน่ๆ
โอ โห แล้ว
เย้
ตรงนี้มีที่เที่ยวเอ่ออะไรที่แบบ สำคัญบ้าง
โหก็จะเนี่ย รีสอร์ทแล้วก็ลาดบัว ที่จะพาไปให้เห็นวันนี้
โอ้
เออมันก็แดด อาคุณอาค่ะ เพื่อนหนูมาเที่ยวรีสอร์ทค่ะ
อ๋อสวัสดีลูกสวัสดี แล้วหลับกันสบายดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
เย้ สบายดี
สบาย
โอเค
มากๆ
เอออยากรู้ประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับที่นี่ครับ
เอ่อประวัติที่นี่อ่ะเดี๋ยวมันจะต้องคุยยาวนะครับ เดี๋ยวอาเชิญไปทางนู้นเลย
โอ
อ่าไปนั่งคุยกันเนาะครับ
้ได้เลย เย้
อ่ะ
อืม สวยมากเลยเห็นไหม
อ่าที่นี่มีกระรอกกระแตมีนกธรรมชาติดี
อ๋อ ดีจังค่ะ
อ่าตอนนี้เช้าก็แสงแดดก็ดีอากาศดีที่นี่ เป็นธรรมธรรมชาติ
อืม อืมดีเว้ย
ธรรมชาติ ก็เลย มาอยู่ตรงนี้มันจะ แสงแดดจะไม่ทำให้หนูร้อน
<laughs> สวย
เอาตอนนี้จะมี
มาก
รีสอร์ทนี่ก็คือ เอ่อตั้งชื่อ อรรถรสเนี่ยคนก็นึกว่าเป็นร้านอาหารความจริงเอ่อไม่ใช่เป็นรีสอร์ท
ๆอืม
อ่าเนื่องจากว่า ชื่ออัดก็มีความเป็นมาเนื่องจากว่า มีลูกชายอยู่สามคน เอ่อ ชื่ออัดนี่เป็นคนกลางก็
อืม
ตั้งเพื่อเป็นเกียรติต่อลูกคนกลางว่าจะเราจะไม่ลืมเขา ลูกคนแรกอาจจะ อะไรนะ ก็จะ
โต
ชินเนี่ยเขามาก่อนแล้วอะไรเงี้ยื
โตอ
แล้วก็จะเรียกเขาบ่อยเออถึงเขาบ่อยแต่คนสุดท้องก็เออเป็นลูกคนเล็กก็น่าเอ็นดูอะไรเงี้ยลูกคนกลางอาจจะลืมไปก็เพื่อ
ม ก็ใช่
เพื่อจะไม่ให้ลืมเขาก็เลยใส่ชื่ออัด
ตั้งโอ
ไปความเป็นมาก็มีอยู่แค่นั้นครับ
้ ดีมาก
โอ้พี่ต้าดูดิรถบ้านโคตรสวยเลยอ่ะพี่เอ
หืม
รถอันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ต้องให้คุณตาคุณอาตอบเลย
อ๋อรถคันนี้ซื้อมาจากที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
โอ้
ก็ราคาก็รวมค่าขนส่งมาถึงประเทศไทยนี่เลยนะส่งมาถึง
นำเข้า
door to door ถึงบ้านเลย ราคาสองแสนรวมภาษีอะไรแล้วสองแสนห้า
โอ้
ไม่แพง
อืม
ครับ
อยากเห็นข้างในแล้วครับ
ดีไหม
อาเชิญเชิญเชิญได้เลย
นี่เลย
ดูได้เลยครับดูได้เลยครับ
ว้าวโอ้ โอ้
ข้างในสวยมาก
อาเชิญ อาเชิญเชิญ
โอ
ดูได้ดูได้
้ โคตรสวยพี่ต้า มาดูดิ โอ้ ยังสวยเลย
คุณอาคะเราพาน้องๆไปทานข้าวต้มกันดีไหมคะ
เอาได้เลยเดี๋ยวไปทานข้าวต้มข้างบนกันครับ
ใช่
ที่ล็อบบี้ข้างบนเชิญเลยครับ
อร่อยมาก จังวะ
อ้าวเรามีมัคคุเทศก์น้อยมาด้วยคนหนึ่ง
เน่ มีเพื่อนใหม่
สกอตตังค์ มีมีนี่นั่นวิ่งก่อนเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าแบบจะลอยอยู่กลางอากาศที่สูงแค่ไหนเขาก็จะวิ่ง
พามาเที่ยวบ้านพักท่าต้นจันทร์
แล้วโอ้
ตรงนี้เป็นแห่งที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออยากรู้ว่าเป็นสไตล์อะไรอย่างนี้
อ๋อตอนนี้สไตล์แบบลูกทุ่งคาวบอยแนวคาวบอย กลางทุ่งนาบ้านกลางบ้านพักกลางทุ่งนา เรามีสระน้ำ
เจ๋งมาก
มีทุ่งนา มีคนเลี้ยงม้าตอนหน้าแล้ง
อืม
มีสระน้ำด้วย
โอเค มีสระน้ำ
เสียดาย
ได้ถึงเมื่อวานทัศนศึกษาดิ
ไป
ทำ
อืมเนาะ
เอาพามาดูรถบ้านคันที่สอง
เอา
ผลิตจาก ประเทศเยอรมัน
อยากเด็ด
โอ้โทษ ดูรถบ้านกัน
นี่
รถบ้านสวย อาเชิญเลยครับเชิญเชิญลูกๆเชิญเลย
ไปเลย
ไปชมได้เลย
โอ้โห
ดีมาก
ใช่รถบ้านก็จะมีวันนี้เราพามาเที่ยว บ้านท่าต้นจันทร์บ้านพักท่าต้นจันทร์อยู่กลางทุ่งนา
เออ อยู่ตรงนี้มานานแล้วอยากรู้ว่าคุณอาชื่ออะไร
อ๋อผมเลยครับชื่ออาอ้อย
อ่ะอ้อย
นามสกุลเพชรสน
อืม
ชื่อจริง
ชื่อจริงก็ชื่ออ้อย
ชื่อเล่นนี่ชื่ออะไรใช่ไหมโอ้
ใช่แล้ว ชื่อเล่นชื่อเที่ยวชื่อเดียวกัน ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อเที่ยวชื่อเดียวกันคนโบราณ
ชื่อคนสมัยก่อนง่าย
อ่า
<laughs>
ตรงนี้วิวสวย
อันนี้มีสวยตอนตอนหน้าแล้งก็จะมี
สวยมาก
คนต้อนม้ามาเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้เขาก็ทำนาเดี๋ยวก็ข้าวก็จะออกรวงเขาก็จะมีการเกี่ยวข้าว
อ๋อ โอ้
อันนี้เป็นธรรมชาติ น่าอยู่ครับ
เลย เกิน
น่ามานอนพัก
ตรง
บรรยากาศดีสิ่งแวดล้อมดี
ใช
ไม่มีฝุ่น่ละออง
ตรงนี้ถ้าถ้าถ้าสมมติมีแดดก็มีอาคารข้างๆมาบัง
อืม
ใช่
พักผ่อนได้สบายเลย
อืม
โอ้สบายมาก ผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็แบบสวนข้างนอกก็จะมี ที่ให้ดูเยอะมากสวย บรรยากาศดีสุดๆที่เนี่ย
อ๋อ
จริง ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ ได้ เย่
วันแล้วเราก็จะไปเที่ยวดูบ่อปลากัน
โย่ <laughs> เห็นไหมมีบ่อปลาด้วย
บ่อปลา
มา
ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวล็อกประตูให้
โอ้ย สวยมาก มันแบบบางอันมันก็ไม่มีดอกขาวแล้วอะ เก็บมาตั้งนานได้เท่านี้ ท้อ
ตรงนี้อะครับพิมพ์ไปใน Google Map ว่าอะไร
บ้านพักท่าต้นจันทร์ บ้านพักท่าต้นจันทร์
อ๋อ
บ้านพักท่าต้นจันทร์
ที่นี่ก็จะห่างจากกรุงเทพตอนท้องสนามหลวงมาถึงนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
โอ้ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
แป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียวก็ถึงถ้ารถไม่ติด ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถึงแล้ว
ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มาก
รวมถึง
ไม่คุยกับบอก อืมไม่ทำ
อืม เดี๋ยว ลองเลยนะ
ถ้ามีเพื่อนก็พามาเที่ยวได
อ๋อ
้ เออ
อยากอยากรู้ว่าที่นี่ ใช้เวลาสร้างกี่ปี
ใช้เวลาสร้างสามปี
โอ้โห
โอ้
อืม
นานกว่าที่นู่นอีก
โอ้ใช้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
อันนี้สร้างปีพศอะไร
ๆปีพศ หก สองได้ หกสองหกสาม
อ๋อก็ไม่นานเท่าไหร่วะ
หกสองอืมใช่
ไม่นานนะไม่นาน
สามปี
ใช่ประมาณสามปี
ก็เสร็จเสร็จนี่พอดี
ก็เสร็จ พอดี
เสร็จปีนี้พอดี
ใช่ต้นไม้ก็ใหญ่พอดี
ก็ใช้งานมาแล้วประมาณปีกว่าปีสองปีได้
มันก็ไม่ถึง
อืม
โอ้
โอ้ยสวยมาก บรรยากาศดี
ลมเย็นมาก
บรรยากาศสวยงาม
แบบมาพักผ่อน
ใช่
นึกถึงแบบจัดคอนเสิร์ต
เหมาะ
นั่งชมวิว
ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่มาใช้ชีวิตแบบชิลๆ
มันเหมาะสำหรับแบบเอาเพื่อนมาแล้วก็เอาเอาทัวร์เอาเอาทัวร์มาลง
เออ
แต่พาเด็ก
ใช่มาพักผ่อนกันอ่ะ
แต่พาเด็กที่ตัวเล็กๆมาปล่อยไว้แบบนี้ก็คงไม่ได้
อย่าคิดแบบนั้นสิ
มันร่มมาก
ร่มรื่น เนี่ยมองลงไปเนี่ยเป็นเงาเลยถ้าอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ร้อน
เหยียบเตอร์เลย
เอองั้น ให้ความรู้พวกเรามามากแล้วเดี๋ยวตอนนี้พวกเราก็ขอลาแล้วนะ
โอเคได
บ๊ายบาย้
กลับดีๆนะ
อ้าวสวัสดีลูกอ้าว
กลับดีๆนะ
โอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะ
ใช่มาใหม่นะ
เดินทางปลอดภัย
ยินดีต้อนรับบ๊ายบาย